จิตร ภูมิศักดิ์ กับชีวิตในห้องขังกองปราบปทุมวัน เผยสภาพชีวิตใน คอมมูน หลังการปฏิวัติของจอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์ เมื่อเดือนตุลาคมปี 2501 รัฐบาลดำเนินการกวาดล้างประชาชนครั้งใหญ่ ด้วยข้อหาสุดคลาสสิกของยุคนั้นคือ กระทำการอันเป็นคอมมิวนิสต์ จิตร ภูมิศักดิ์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกจับเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมปี 2501 เวลานั้นจิตร ภูมิศักดิ์อายุ 28 ปี สูง 175 เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ 57 กิโลกรัม ถูกจับเมื่อเวลาประมาณ 16 นาฬิกา ณ บ้านเลขที่ 337/12 ถนนศรีอยุธยา พร้อมกันนั้นตำรวจยึดของกลางเป็นหนังสือ 21 เล่ม ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับสหภาพโซเวียตและอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ เช่นหนังสือเรียนและพจนานุกรมภาษาจีน หนังสือ ความใฝ่ฝัน ของบรรจง บรรเจิดศิลป์ หนังสือ พุทธศาสนากับโซเวียตรัสเซีย หนังสือ บริการสาธารณสุขในโซเวียตเล่ม 1 หนังสือ ระเบียบข้อบังคับสหภพแรงงานกรรมกรโรงเลื่อยแห่งประเทศไทย ปี 2500 เป็นต้น สถานที่คุมขังมีหลายที่เช่น สโมสรตำรวจปทุมวัน กองปราบปทุมวัน กองปราบสามยอด สถานีตำรวจนครบาลต่างๆ และเรือนจำลหุโทษ เนื่องจากมีผู้ต้องหาจำนวนมาก ผู้ต้องหาหลายคนรวมทั้งจิตรจึงถูกย้ายที่คุมขังหลายครั้ง จิตรถูกคุมขังที่กองปราบปทุมวัน ต่อมาถูกย้ายไปกองปราบสามยอด ซึ่งมีสภาพห้องขังไม่ดีนัก มืดทึบผิดหลักสุขอนามัยและน่าจะคับแคบมากดังที่ภิรมย์ ภูมิศักดิ์พี่สาวของจิตรอธิบายว่า ชนชั้นปัญญาชนคนมีความรู้เขาจับมายัดไว้ในห้องกรงแคบๆ อากาศร้อนราวนรกไม่ได้ออกเดินยืดเส้นยืดสายได้เลย กินตรงนั้นนอนตรงนั้นและขี้ตรงนั้นอีกหน่อยได้เป็นง่อยตายยังดีที่ยังมีโอกาสได้เอาพัดลมเข้าไปใช้เปิดกันทั้งวันทั้งคืน ด้วยสภาพที่แออัดคับแคบผู้ต้องหาจึงรวมตัวกันยื่นคำร้องขอย้ายกลับไปที่กองปราบปทุมวัน ซึ่งมีสภาพค่อนข้างดีกว่าเป็นห้องขังเดี่ยวห้องน้ำรวมต่อมาจิตรถูกย้ายมาคุมขังที่นี่ผู้ต้องหาไม่ได้ถูกพันธนาการทางร่างกายหรือขังเดี่ยว หากแบ่งกลุ่มกันอยู่ตามห้องขังด้วยความอิสระ จิตรถูกจับพร้อมกับสุธี คุปตารักษ์และประวุฒิ ศรีมันตะ จิตรสนิทสนมกับสุธีตั้งแต่เมื่อเข้าเรียนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา จนกระทั่งเข้าเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทั้งสองไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอและมักทานข้าวกลางวันด้วยกันจิตรเคยไปค้างที่บ้านสุธีเมื่อครั้งจิตรเป็นสาราณียกรจัดทำหนังสือมหาวิทยาลัย ปี 2496 สุธีได้ช่วยทำหน้าที่หาโฆษณาและช่วยจิตรตรวจต้นฉบับเอกสารที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือ วิทย์ วิสทเวชเพื่อนร่วมวิชาชีพใกล้กับจิตรแสดงความเห็นว่า สุธีไม่ค่อยประสีประสาทางการเมือง เช่นเดียวกับวิจารณ์ สตสุขเพื่อนบ้านของจิตรที่มีความเห็นคล้ายกันว่า สุธีไม่ได้มีความคิดเรื่องการเมืองรุนแรง แต่เขาเป็นคนที่มีความศรัทธาในตัวจิตร และเวลาที่จิตรทำอะไรเขาจะไปอยู่อย่างใกล้ชิดและช่วยเหลือ จึงอาจจะกล่าวได้ว่าสุธีเป็นเงาของจิตรก็ว่าได้ส่วนประวุฒินั้นจิตรเริ่มสนิทด้วยเมื่อกลับไปเรียนในคณะอักษรศาสตร์อีกครั้งเมื่อปี 2498 และประวุฒิเป็นตัวกลางสำคัญที่เชื่อมจิตรกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เมื่อครั้งที่จิตรถูกพักการเรียน จิตรเข้าทำงานที่หนังสือพิมพ์ไทยใหม่ ได้รู้จักกับทองใบ ทองเปา ซึ่งทำหน้าที่พิสูจน์อักษรอยู่ที่นั่น จิตรและทองใบไปมาหาสู่กัน ทองใบไปเที่ยวบ้านจิตรที่สี่แยกสะพานเสาวนีย์บ่อยครั้ง ไปร้านหนังสือแถวสามแยกวัดไตรมิตรด้วยกัน และร่วมเดินขบวนประท้วงเลือกตั้งสกปรก ปี 2500 ด้วยกัน นอกจากนั้นจิตรยังรู้จักทวีป วรดิลก ซึ่งช่วยแนะนำจิตรไปรู้จักกับ สัมผัส พึ่งประดิษฐ์ ผู้ช่วยบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ปิตุภูมิ ทำให้จิตรรู้จักนักหนังสือพิมพ์เพิ่มมากขึ้น การถูกคุมขังนี้เองที่ได้สร้างสภาพแวดล้อมใหม่ของจิตร เอื้อต่อการเกิดสังคมใหม่ภายในห้องขังของผู้ต้องหา ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักการเมือง นักหนังสือพิมพ์ นักประพันธ์ กรรมกร และชาวนา เป็นต้น อันส่งผลต่อแนวคิดของจิตรและงานเขียนของเขาในช่วงเวลาต่อมา นอกจากเพื่อนผู้ชายแล้ว จิตรยังติดต่อกับผู้ต้องหาผู้หญิงที่รู้จักกันมาตั้งแต่ก่อนถูกจับ ซึ่งได้ให้กำลังใจซึ่งกันแอละกัน นั่นคือจินตนา กอตระกูล แห่งสำนักพิมพ์เทวเวสม์ ซึ่งจิตรรู้จักเธอมาตั้งแต่ปี 2499 เมื่อครั้งที่จิตรยังเป็นนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อปี 2500 จิตรเสนอต้นฉบับ ศิลปะเพื่อชีวิต กับสำนักพิมพ์ สำนักพิมพ์ตอบตกลงพิมพ์ทันที จากนั้นวางแผนว่าจะพิมพ์ต้นฉบับ ครรลองชีวิต ของจิตรอีก แต่จิตรขอนำกลับไปแก้ไข กระทั่งเกิดการปฏิวัติของจอมพลสฤษดิ์เสียก่อน จินตนาถูกจับเดือนตุลาคมปี 2501 และถูกคุมขังจนถึงปี 2503 เนื่องจากจัดพิมพ์หนังสือที่มีเนื้อหาก้าวหน้า เช่น ฐานะของสตรีที่เป็นมาในประวัติศาสตร์ โดยกุหลาบ สายประดิษฐ์ คอร์รัปชันในวงการหนังสือพิมพ์ โดยสุภา สิริมานนท์ และ ศิลปะเพื่อชีวิต โดยจิตร ภูมิศักดิ์ ขณะอยู่ในคุกจิตรและจินตนาได้ติดต่อถึงกันผ่านทางจดหมาย จิตรสนับสนุนให้จินตนาต่อสู้และไม่ให้ยอมแพ้ต่อศาลทหาร จากการถูกคุมขังในช่วงนี้จะเห็นได้ว่าชีวิตประจำวันของผู้ต้องหาประกอบด้วยเวลาสามส่วนคือ 1 เวลากลางที่ทางราชทัณฑ์กำหนด เช่น เวลาเปิดปิดห้องขัง เวลาอาบน้ำ เวลากินข้าวของทางราชการ เวลาเยี่ยม เวลาเหล่านี้นับว่าเป็นเวลาทางการ เป็นเวลาของความสัมพันธ์ระหว่างรัฐและผู้ต้องหา เจ้าหน้าที่และผู้ต้องหา ผู้ต้องหามักจะเจรจาต่อรองขอเปลี่ยนแปลงให้มีความยืดหยุ่นตามที่พวกเขาต้องการ 2 เวลาส่วนรวมที่ทางผู้ต้องหาร่วมกันกำหนด หรือเวลาที่ทำกิจกรรมส่วนรวมร่วมกัน เป็นต้นว่าทำอาหาร รับประทานอาหาร เล่นกีฬา เล่นดนตรี เวลานี้เองมีส่วนช่วยทำให้เกิดอัตลักษณ์และชุมชนของความเป็นผู้ต้องหาร่วมกัน และสามารถรวมตัวกันเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆ เพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ในโลกคุมขังดีขึ้น ตัวอย่างเช่นชีวิต คอมมูน เริ่มต้นขึ้นที่ห้องขังกองปราบปทุมวัน สาเหตุหลักมาจากคุณภาพอาหารไม่ค่อยดีนัก ประกอบกับทางกรมราชทัณฑ์ให้ค่ากับข้าวผู้ต้องหาคนละ 2.50 บาทต่อวัน ผู้ต้องหาจึงเริ่มทำอาหารกันเอง เฉลี่ยค่าใช้จ่ายในการปรุงอาหารร่วมกัน แบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบโดยมีสุธีรับหน้าที่เป็นสมุห์บัญชี นอกจากเรื่องอาหารแล้วผู้ต้องหายังได้ฟังวิทยุร่วมกัน โดยได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ มีการตั้งผู้รับผิดชอบในการฟังข่าวและสรุปข่าวประจำวัน วันละสองเวลาคือ 8 นาฬิกา และ 21 นาฬิกา 3 เวลาส่วนตัวเช่นการถูกสอบสวน การอ่านเขียนและเรียนหนังสือ เลี้ยงลูก พักผ่อนนอนหลับเป็นต้น เป็นเวลาส่วนใหญ่ของเวลาทั้งหมด เวลาส่วนตัวนี้ทำให้ผู้ต้องหาการเมืองหลายคนรู้ดีว่า เวลาของตนเองต่างจากเวลาของคนที่อยู่ภายนอก ต้องใช้เวลาอย่างมีค่า ถึงแม้ว่าผู้ต้องหาไม่ได้รับอนุญาตให้เขียนหนังสือ ผู้ต้องหาลักลอบทำด้วยความระมัดระวัง ทั้งการนำหนังสือเข้าไปอ่านและนำสิ่งที่เขียนเสร็จแล้วส่งออกไปข้างนอกห้องขัง ไม่ปรากฏข้อมูลชัดเจนว่าจิตรเขียนเรื่องอะไรบ้างในช่วงเวลานี้ ตำรวจเองก็ผ่อนปรนให้กับผู้ต้องหาเป็นอย่างมาก ว่ากันว่าพลตำรวจตรีอารี กรีบุตร และพลตำรวจตรีเกษม แสงมิตร ให้เกียรติต่อผู้ต้องหาโดยไม่ได้ตามตรวจตราชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาอย่างเอาจริงเอาจัง ดังที่มีบันทึกว่า การคุมขังตอนนั้นมีความเป็นกันเอง ไม่มีลักษณะเอาเป็นเอาตาย แต่ในทางสำนวนผมไม่รู้นะ ที่สโมสรกรมตำรวจทั้งผู้ต้องขังทั้งตำรวจก็ตีบิลเลียดแล้วสั่งเหล้ามากินด้วยกัน มั่วกันอยู่ตรงนั้น บางคนขอออกไปข้างนอกอย่างคุณอุทธร พลกุล คุณอิสรา อมันตกุล อยากไปหาซื้อรองเท้าผ้าใบสักคู่หนึ่ง ผม พลตำรวจตรีอุทัย อัศววิไลยศในขณะนั้น บอก 3 โมงครึ่งพี่ต้องมาที่นี่นะ เขาก็รับผิดชอบ ผู้ต้องหาคอมมิวนิสต์เป็นคนที่มีความคิดการเมือง มีเกียรติ มีความรับผิดชอบ เราก็ให้เป็นคน ถึงเดือนมกราคมปี 2503 ทางการได้ย้ายผู้ต้องหาคดีคอมมิวนิสต์ไปคุมขังที่ลาดยาว เนื่องจากสถานที่มีความคับแคบ จำนวนผู้ถูกจับกุมมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยผู้ต้องหาที่กองปราบปทุมวันนี้ทำการสอบสวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงจะได้ย้ายเอาผู้ต้องหาที่ยังทำการสอบสวนไม่แล้วเสร็จมาคุมขังแทน การย้ายผู้ต้องหามีหลายรอบ คาดว่าจิตรย้ายไปในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนี้ ในการย้ายผู้ต้องหานี้ พลตำรวจเอกชุมพล โลหชาละ รองผู้บังคับการตำรวจสันติบาล มีคำสั่งให้ตำรวจช่วยอำนวยความสะดวกในการขนข้าวของเครื่องใช้ของผู้ต้องหาขึ้นรถบรรทุก โดยที่ผู้ต้องหาไม่ต้องเหนื่อยแรงในการขนย้ายแต่อย่างใด บางคนยังเดินร้องเพลงและเล่นเครื่องดนตรีขณะไปยังรถกรมราชทัณฑ์อีกด้วย